ครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับปิดเสียงไว้เขามีเสียงเพลงครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับทุกๆท่านครับขอบคุณนะครับขอบคุณปิดเสียงเพลงนะครับ ขอบคุณครับทุกๆกำลังใจครับนี่จ่อยครับ เออคุงครับผม สาว สาวจ๋าด้วยสาวจ๋า อืม
ทำหน้าดีๆ
จอยด้วยจอย
ทำหน้าดีๆน้องไม่ทำอะไรน้องแม่เขาจะทำ
อืม อืม
ไปพุ่งไปยืน ทำไม
ภาพชัดแจ๋วมากแต่ไม่มีเสียง
เออใกล้ๆเลยใกล้ๆ
ครับตอนนี้ควานเขียวก็จะเปิดเสียงครับเมื่อกี้เขาเปิดเสียงเพลงครับก็เลยขอโทษขออภัยครับ
เขาไลฟ์พี่เขาไลฟ์
อืม อืม
อันนี้คือเป่าเล่นแล้วนะคะ
อ้อนอ้อนลูกครับ บนสูงบนสูงบนสูง บนสูง บนสูงบนสูง อืม อืม
เออน่า
เอาไป
ลูกมันน่ะลูกมันน่ะ
สาวไปเยอะเยอะสาวเยอะ
ไหนอุ้ยอุ้ยมันดื้อจัง
ดื้อ
พูดหลายทำไมดื้อจัง
<laughs>
บ๊ายบาย
อืมครับ น้องจอยน้องจอยขี้ดื้อน้องจอย โอ้ มีสาวเมโมเมค่อยคุม นี่ <laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆครับทุกๆกำลังใจครับ ก็คือหน้าที่ครับก็คือหน้าที่ก็แบ่งเวลามาแบบ ไม่มากไม่น้อยแต่ก็มีความหมายอย่างที่ทราบกันครับก็คือคือหน้าที่ครับ จะมากจะน้อยก็คือหน้าที่ จะแบ่งเวลามาครับ นี่ครับ สามแม่ลูกเอ้ยสามครอบครัว มาเมย์เยอะมามาเมย์ยาไปอาบน้ำเมย์จ๋า เยอะเยอะ <laughs> มาเมย์ มา <laughs> เมย์จ๋ามามาเยอะเยอะไปกลับบ้านเราปะ เมย์มา ไป มาเร็วมาเร็วไป มา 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 <coughs> มาเร็วอาบน้ำก่อน อืม มาเยอะเยอะเมย์เยอะ เมย์จ๋าเยอะเยอะ มามา เมย์ <laughs> เมย์จ๋าป่ะป่ะ เมย์เยอะอาบน้ำป่ะ อะไรยังสงสัยเป็นห่วงน้องอีกไม่ต้องเป็นห่วง หนูโตเป็นสาวแล้วมานี่มานี่เมย์จ๋า ยัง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 สงสัยอยู่อีกยังยังยัง <laughs> เฮ้ยมามา ตอนนี้ป่ะไปกินน้ำป่ะ มาให้จอยไปก่อนหนูยังไม่ อาบน้ำก่อนไปอาบน้ำป่ะ กลับบ้าน นี่ <laughs> อ้าว นี่บอกหนูอยากอยู่กับ <laughs> ก็หนูโตเป็นสาวแล้วเมย์ ก็อยู่กับน้อง โตเป็นสาวแล้วโตเป็นสาวแล้ว ไป กินน้ำกินน้ำ เอา จะเปิดน้ำให้กิน เมย์อ่ะกินน้ำ เอา มาเมย์จะอาบน้ำให้มา เมย์จ๋ามา มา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 จะไปไหน มานี่ก่อน สวัสดีครับขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ กับบรรยากาศที่แบบ อ่า นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับกิจวัตรประจำวันน้องโมเมครับ รอบเช้าก็ไม่มีครับแต่ควานเขียวจะแบ่งเวลาเอาแตงโมไปณตอนนี้จาก หลังจากนี้ก็จะไปเอาแตงโมไปให้ เมื่อกี้ให้ช้างชลาสองเชือกแล้ว ทีนี้ก็จะเอาไปให้ไพวันต่อครับไปให้ไพวัน ก่อนนี้ว่าจะเอาไปให้ น้องจีเหลินหรือน้องพูนซับ น้องไม่สบายครับน้องไม่สบายก็เลยเอากล้วยของควานเขียวที่ของน้องมะเมครับ เอาให้น้องสองเครือ เอาให้น้อง จีเหลินหรือน้องพูนซับสองเครือครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจบุญครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ก็ให้ควานเขียวเอาแตงโมไปให้ครับแต่ทีนี้ก็เลยบอกเจ้าของ ช้างยังไม่สบายอย่าเพิ่งให้กินแตงโมนะควานเขียวก็ได้บอกแล้วเมย์เนี่ยอาบน้ำให้ก่อนครับเมย์จ๋า เดี๋ยวอาบน้ำหน่อยจะได้สดชื่นนะ มา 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 มาเมย์ใหญ่ มามา เมย์นะมา ก้มลงก้มลง แยบลง แยบลง แยบใหญ่ แยบลงกันมาเถอะ มา เอา เอาเย่ มามา เอา ถอยเม ถอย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 ดูถอย มาน้ำมา ก้มลงก้ม แยบลง แยบลง แยบ แยบลง มาบุญดู แยบลงมา เอ๊ะเอา เอาใหญ่ แม่ เอามาถอย โอเค เมย์ถอยมามามาเมย์รอก่อนรอก่อน ต้องดูก่อนฮะ ถอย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  ครับก็เสร็จแล้วครับวันนี้กินน้ำรอบที่สองแล้วครับ อ่า หืม โอ้ย ไปไหน ฮะหนูนี่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ เป็น หลังจากนี้ก็จะพาโมเมไปพักผ่อนครับ ควานเขียวก็เดินเดินสาย เอาเป็นสะพานบุญต่อครับ ขอบคุณขอบคุณทุก ๆ ท่านเลยครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจครับขอบพระคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ